สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองสองห้านะครับ วันที่ยี่สิบหกนะครับ เดือนสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ ผมวันนี้นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับ องค์นี้ครับ เนื้อหาเก่าดูง่ายนะครับ แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะครับดูครับ นี่ครับ องค์แรกนะครับ นี่ครับ องค์แรกครับ เนื้อเก่ามากเลยครับ ดูง่ายครับ เป็นพระสมเด็จดูง่ายครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับ สวยมากเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อแก่ตังอิ้วนะครับ องค์นี้ เป็นพระดูง่ายเลยครับพี่ๆครับนะครับ หากพี่ๆสนใจนะครับ อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ องค์นี้นะครับ สวยๆเลยครับบ้านๆเลยครับพี่ๆครับนะสวยๆบ้านๆเลยครับ วันนี้นะครับนี่ครับอ่ะองค์แรกนะครับ ผม <coughs> องค์แรกนะครับ ผมเปิดไว้ที่แปดร้อยบาทนะครับ สนใจก็ต่อรองได้นะครับ ถัดมาองค์ที่สองครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ นี่ครับ เป็นพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ พี่ปีสองหนึ่งนะครับนี่ครับ เก่าๆบ้านๆเลยพี่ๆครับนะครับ พี่ๆครับองค์นี้ครับโอ้โหดูครับพี่ๆนะครับ คมชัดมากเลยครับพี่นะครับนี่เหรียญพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ พี่ๆครับ ปีสองหนึ่งนะครับ สวยมากครับพี่รายการนี้นะครับนะ เปิดไว้แปดร้อยบาทนะครับ พี่ๆครับ ถัดมารายการถัดมาครับ <coughs> รายการถัดมานะครับ เป็นเต่าสามรวยนะครับ พี่นะครับ เต่ารุ่นสามรวยนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ นี่ครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ พี่ๆครับ เหมือนจะเป็นคล้ายๆเนื้อเงินนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวนะผมดูอีกทีนะอืม <coughs> น่าจะเป็นเนื้อเงินนะพี่นะครับ น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ <coughs> สวยๆเลยนะครับ พี่ๆครับอ่ะสนใจปิดได้เลยนะครับนะเปิดไว้แปดร้อยบาทนะครับ เต่าสามรวยนะครับ พี่ๆนี่ครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ ถัดมานะครับ องค์นี้ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ ปีศูนย์หกนะครับ เป็นเหรียญ พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เขาเรียกพิมพ์ใหญ่เนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญจิโกใหญ่นะครับ สวยมากเลยพี่ๆนะครับเหรียญใหญ่นะครับ สวยนะครับพี่ๆครับนี่ตัวตัดครับสวยงามมากเลยครับ นี่ครับ ปีศูนย์หกนะครับสวยมากครับเหรียญใหญ่นะพี่ดูดิ นะครับแปดร้อยบาทครับพี่ๆครับสนใจปิดเข้ามาได้นะครับ ถัดมาครับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ ออกปีศูนย์ห้านะครับ นี่ครับออกปีศูนย์ห้านะครับเห็นไหม สองห้าศูนย์ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ ครับ เหรียญ ดูง่ายมากเลยครับเหรียญนี้นะครับหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ <coughs> นี่ครับผมเปิดไว้แปดร้อยบาทนะครับวันนี้นะครับเป็นพระเข้าใหม่ทุกองค์เลยนะครับ ถัดมาครับรายการนี้นะครับ เป็นสมเด็จนะครับขี่เสือนะครับหลวงพ่อคงวัด วังสรรพรสนะครับพี่พี่ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะพี่ๆนะ นี่ครับ เป็นรูปพระนี่ครับขี่เสือแบบนี้ครับ หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับพี่ๆครับ อ่ะแปดร้อยบาทนะครับ รายการถัดมานะครับ <coughs> นี่ครับ เป็น เนื้อดินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่ๆครับ นี่ครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับพี่ๆ โอ้โหเนื้อดินพุทธคุณท่านนี่สุดยอดนะครับพี่ๆครับ นี่ครับดูครับ หลวงพ่อจงนะครับ วัดหน้าต่างนอกนะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยครับพี่ๆนะครับเก่ามากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับแปดร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการถัดมานะครับองค์นี้ครับเป็น กริ่งบัวรอบปู่ทวดนะครับพี่ๆนี่ครับกิ่งบัวรอบปู่ทุปู่ทวดนะครับ นี่ครับ เก่ามากเลยครับ นี่ครับกิ่งหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆบัวรอบนะครับ ก้นลายเซ็นนะครับนี่ก้นลายเซ็นนะครับ นี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการถัดมานะครับเป็นเหรียญนะครับนี่เหรียญนี้ครับ ดูครับ ดูง่ายเลยครับเหรียญนี้ครับเหรียญ พระครูธรรมขันธ์สุนทรนะครับ เหรียญเป็นทรงเสมานะครับปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับพี่พี่ อ่าปีสองสี่เจ็ดหนึ่งนะครับพี่ นี่ครับอ่านี่ครับเปิดไว้แปดร้อยบาทนะครับนี่ครับ <coughs> รายการถัดมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อใหญ่นะครับนี่หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่นี่นะครับ ไม่ทราบวัดนะครับพี่ เหรียญดูครับนี่หูปิ้นนะครับ สวยมากเลยครับเหรียญนี้ดูง่ายเลยครับ เหรียญหลวงพ่อใหญ่นะครับ แปดร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะครับเนื้อ เอ่อเป็นเนื้อให้เหมือนสมเด็จเลยครับพี่นะเรียกว่าเนื้อสมเด็จแล้วกันนะ หลวงพ่อแฉ่งนะครับวัดบางพังนะครับ พิมพ์ขี่หนุมานนะครับนะ นะครับเนื้อสมเด็จนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับ สวยมากเลยครับพี่ๆครับ นี่ครับ แปดร้อยบาทนะครับ ถัดมาครับเป็นเนื้อดินหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพี่ๆครับ นี่หลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเนื้อดินนะครับพี่ๆครับ นี่ ดูครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับอ่าเนี่ยครับพี่ๆครับอ่ะ แปดร้อยบาทนะครับสนใจปิดได้เลยนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ สำริดเงินหรือเนื้อเงินเลยนะครับตรงนี้นะ ห้วยเขนนะครับพี่ๆนี่ห้วยเขนนะครับ นะครับสำริดเงินนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นิยม เอ ใหญ่นะครับ นี่ สวยๆเลยพี่ๆ นะครับนานๆเจอทีนึงนะครับนะสำริดเงินเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับดูง่ายเลยครับ นี่ครับอ่าองค์นี้เปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับนะ เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับนะองค์นี้พี่ดูนี้นะ อันนี้โอ้โหรักเป็นร้อยปีเลยพี่ดูดิ นี่เก่ามากครับองค์นี้ครับพี่ใครที่เล่นพระปิดตาเล่นพระเนื้อคุกรักเก่าๆนะโอ้โหองค์นี้ผม บอกเลยครับว่ามันจัดเลยนะพี่ๆองค์นี้สวยมากเลย นะครับเนื้อดีครับองค์นี้ นี่ดูรักครับนี่รักร้อยปีครับแบบนี้นะครับดูง่ายนะครับ นี่ครับรักร้อยปีนะครับ แบบนี้ครับย้อนไปก็ต้องพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปดนะครับร้อยปีนะครับ พี่ดูรักดิ นี่ครับพี่ดูรักดิเห็นไหม นี่ครับมนต์เสน่ห์พระบ้านเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละพี่นะ ของเก่านี่สวยๆนะครับนะ นี่ครับเขาเรียกว่าพระปิดตาแบบนี้เป็นมนต์เสน่ห์พระบ้านนะครับ นี่ครับ ผมว่าองค์นี้นะถ้าหลุดไปอยู่กับมือเซียนใหญ่นะผมว่าขายกันหลักหมื่นหลักแสนน่าจะได้นะครับ เนี่ยเพราะเป็นรักเก่าร้อยปีนะพี่นะอ่ะสำหรับผมนะครับนะใครที่อยากได้ไว้บูชา ของเก่าเอาไว้ศึกษาพระศึกษาเนื้อเนี่ยรักเก่าๆแบบนี้นะครับผมเอา หนึ่งพัน บาทนะพี่ๆองค์นี้ นะครับนี่มาคู่กันนะ แต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะแต่ว่าเอาไว้ดูได้นะครับเอาไว้ดูได้นี่พี่ดูรักดิ เนี่ยพระมาคู่กันเลยพี่ๆนะพระมาคู่กัน นะครับใจผมก็อยากแบ่งให้ไปแบบเป็นคู่นะครับพี่ๆนะครับ เนี่ยพี่ดูรักเดี๋ยวโหรักเก่าร้อยปีนะพี่ๆแบบนี้ครับไม่ใช่หาง่ายนะครับพี่ นะไม่ใช่ของหาง่ายๆนะครับพี่รักเก่าแบบนี้ครับ เนี่ยครับดูรักดิ แบบนี้เรียกรักร้อยปีพี่ เห็นไหม น่าจะเป็นพ่อแก้วนะครับนะในส่วนตัวผมเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้ผม วิเคราะห์จากองค์พระจากพิมพ์ จากเนื้อนะครับผมวิเคราะห์ว่าเป็นหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ พิมพ์ปั้นนะครับพิมพ์ปั้นนะสองสององค์เนี้ยนะ เนี่ยพิมพ์ปั้นนะผมผม ในส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าคู่เนี้ยนะครับเป็นหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลพิมพ์ปั้นนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันกับหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลเนี่ยนะครับหลายท่านสับสนนะครับนะเป็นคนเดียวกันนะครับนะเป็นคนเดียวกันแต่ว่าท่านสร้างมาแจกไว้ที่วัดปากทะเลนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ รักเก่าร้อยปีดูง่ายๆเลยครับนะอ่ะ รายการถัดมานะครับ นี่อ่ะพี่ดูองค์นี้นี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ รักไม่ถึงร้อยปีนะ นะครับสร้างอยู่ในยุคประมาณพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ รักจะอ่อนกว่านั้นนิดนึงนะครับเห็นไหม แต่ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ว่าเก่านะครับอยู่ในยุคของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับตรงนี้นะ รักจะอ่อน นะครับ กว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับอ่านี่เป็นปู่เอี่ยมสะพานสูงนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ดูง่ายด้วย นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้เป็น ขุนแผนนะครับ ตรงนี้ขุนแผนนี่อันนี้เป็นขุนแผนเคลือบกู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับพี่ๆครับ สมัยพระบาท อ่าพระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับสมัยนั้นพระนเรศวรมหาราชนะครับ พี่ๆนะ นี่ครับดูครับโอ้โหสวยมากเลยพี่ๆครับ เป็นขุนแผนอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะพี่นะ <coughs> นี่พี่ๆอ่ะนะครับแบ่งปันแปดร้อยบาทครับพี่ๆครับ รายการถัดมาพี่ๆดูตรงนี้นี่นี่ครับนางพญาองค์นี้ถือว่าสวยมากเลยพี่ใครได้ไปเลี่ยมทองหรือว่าเลี่ยมเงินไว้บูชาเป็นองค์ในตระกูลได้เลยนะพี่นะ เนี่ยองค์นี้ครับเป็นนางพญาที่เก่าดูง่ายแล้วคมชัดลึก นะครับทุกส่วนทุกมิติเนื้อเก่าดูง่ายนะครับพี่ๆครับองค์นี้ นี่ครับดูง่ายมากด้วยนะครับพี่ เป็นพระนางพญานะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่ด้วยนะพี่องค์นี้นะเนี่ยถือว่าสวยมากเลยครับเข่าโค้งนะครับ นางพญาเข่าโค้งพิมพ์ใหญ่นะครับพี่พี่สัดส่วนนี่ ครบถ้วนเลยพี่นะครบถ้วนเลยพี่พี่นะ เนี่ยครับสวยมากเลยครับพี่พี่สวยมากเลยเนี่ยรอยปาดรอยดินเก่าๆเลยครับพี่พี่ นี่ครับ สวยมากเลยนะนางพญาองค์นี้นะพี่นะ นานๆจะเจอทีนะครับองค์สวยนะครับเจอแล้วก็อย่าพลาดนะพี่นะอย่าพลาดนะครับ นะครับเอาหนึ่งพันบาทนะพี่นะนางพญาน้องขอหนึ่งพันบาท องค์นี้ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังสถูปนะครับ นี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อยนะครับ นี่เนื้อว่านนะครับพี่นะ นี่นะหลังสถูปนะครับ นี่ครับบางคนเขาเรียกว่าหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดนะพี่นะนี่หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดแบบเดียวกันเลยนะครับเห็นไหม นะครับอ่าแปดร้อยบาทนะครับพี่นะนี่ทีเด็ดอีกหนึ่งองค์เลยพี่เนี่ย ปู่สุขเนื้อเงินนะครับ หลวงปู่สุขเนื้อเงินนะครับพี่พี่นะเนื้อเงินนะ นี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อเงินนะพี่พี่โอ้โห ดูครับรอยจานดูครับ รอยจานเก่านะครับไม่ใช่รอยจานใหม่นะครับดูครับนี่ นี่ครับหลวงปู่สุขจานนะครับ นี่ครับ เนื้อเงินหลังลายผ้านะครับพี่พี่ โอ้ยสวยมากเลยว่ะ อืม เนื้อเงินนะพี่นะเนื้อเงินนะพี่นะดูครับนี่โอ้โหดูครับ สวยมากครับจริงครับสวยจริงครับแล้วก็พบเจอน้อยมากนะครับเนื้อเงินเนี่ยนะครับพี่ นะครับ หลวงปู่สุขนี่เป็นอาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ โอ้โหแล้วประวัติท่านนี่เป็นผู้เก่งกล้าในวิชาอาคมนะครับพี่ๆเป็นพระที่สุดยอดเลยนะพี่นะ นี่ครับผมเปิดไว้ที่ สามพัน บาทนะครับสำหรับ เนื้อเงินองค์นี้นะครับพี่นะ ถัดมาครับองค์นี้ครับนี่องค์นี้ก็ เมกะพัดเมกะสิทธิ์นะครับพี่องค์นี้โอ้โหดูง่ายมากเลยพี่องค์นี้ นะครับ นี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อทัดวัดสิงห์นะครับพี่นะหลวงพ่อทัดวัดสิงห์นะครับพี่นี่ นี่ครับหลวงพ่อทัดวัดสิงห์นะพี่พี่นะนี่ครับ หล่อโบราณนะครับเนื้อเมกสิทธิ์นะครับ หลวงพ่อทัดวัดสิงห์นะพี่พี่ นี่ครับอ่านี่ครับเอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าๆเลยครับพี่ๆครับตรงนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับข้างกระบอกนะครับ อ่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมนี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ